แดดส่องนะครับ ย้อนแดดหน่อย แว่นร่วงของมันหรอ ว่าแล้วมันปลากัดไม่ค่อยติด แว่นร่วงนี่เอง ทำท่าเหมือนจะเข้านะ โคตรน่ากัดอ่ะ กัดพิษ ไม่โดนอีกแล้ว ไม่เข้าใจ ทำไมมันไม่ยอมกัด โอ้ กำลังตกมานะครับ อืม กัด กัดเฉยเลย กัดเฉยเลยครับ อืม กัดเฉยเลย อีกฝั่งไม่กัด เอาละ ใช้สวยด้วย ใช้สวยด้วย อืม ชอบอายกล้องก็ไม่บอก สงสัยจะอายกล้องนะครับ ตีฝั่งไม่กัดตีฝั่งนี้โอ้โหมุดมุดขึ้นขอโทษที แช่น้ำก่อน พอดีได้มาตวงครับ ตอนนี้ก็ได้อีกตวงแล้ว เป็น เป็นปลาทูนะครับ อันนี้แบบ ออกมาตกแบบน่ารักนะครับ พกแก้วมาด้วย ไหนวะ หาสายไม่เจอ นี่ครับกัดไม่สอนพิษนะครับ กัดอีกฝั่งเฉยเลยอะดูดิ โคตรอ้วนอะอ้วนตับเลย นะครับ นะครับเต็มปาก มันตามซบซบซบตั้งหลายทีกว่าจะโดนอะคิดดูดิ คือ มันไม่ได้กัดทีเดียวแบบอยู่นะครับกัดตั้งหลายทีพอจะโดนเหยื่อไอ้ห่าดีนะมันยังคาบแล้วก็ คาบสนิทนะครับวันนี้ โอเคครับผมนี่ครับ กบยางศรพิษนะครับฝากไว้เลยครับ อายกล้องมาหน่อย <laughs> สุดยอดมากครับผม